หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็หิวข้าวที่บัดนี้ก็คิดว่าพากันสิมาหาปลาดีกว่ามาหาปลาไปเผาไปปิ้งไปต้มกัน สามีกับลูกๆก็พากันลงหว่านแหว่าซั่นมุดน้ำท่วมๆว่าซั่นก็ยังคิดอยู่ว่ามันสิได้บ่น้อปลาสิได้กินปลาปิ้งปลาเผาปลาต้มบ่น้อคันบ่ได้ก็คือสิได้ไปตลาดล่ะไปหาซื้อกับข้าวอยู่ตลาดมาสู่ยายจิกกิน ผู้เพิ่นลงนี่ก็ว่ายน้ำบ่เป็นเดะบอกว่าอย่าลงกลางๆน้ำเด้อให้อยู่ขอบๆน้ำเด้อแฮ่งว่ายน้ำบ่เป็นอยู่น่ะหว่านแรกๆก็ได้ตัวน้อยอยู่สามสี่ตัวบัดเอาไปเอามาเพิ่นได้ตัวบักใหญ่หนึ่งจักเพิ่นหว่านจั่งใดหั้นน่ะเบิ่งเพิ่นอุ้มขึ้นมาเบิ่งจักมันปลาอิหยังหั้นน่ะเพิ่นได้ปลาแล้วเพิ่นก็ดีใจบักอย่างคักหั้นล่ะคิดว่าสิได้ไปตลาดแล้วว่าซั่นก็ได้ตัวใหญ่อยู่สมความตั้งใจแล้วสิได้กินต้มปลามื้อนี้ละเพิ่นน่ะสิได้ต้มปลาแซ่บๆสู่ยายจิกกับลูกๆกินปลาก็เป็นใจแห้งหมานคักมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นลมวอยๆอยู่เด้พี่น้องลมเย็นๆเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเบิ่งสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อผู้อุ้มปลาขึ้นมาก็สิอุ้มบ่แพ้แล้วพี่น้องมันใหญ่บ่แม่นตัวสองโลกว่าพุ่นบ่ตัวนี้ตอนแรกก็พากันถามกันอยู่ว่าปลาอีหยังมันปลาอีหยังคือใหญ่แท้นะพอคิดไปคิดมาก็แม่นฮู้ว่ามันเป็นปลายี่สกปลาตั้งแต่สามปีที่แล้วนะมันยังหลงเหลืออยู่นะตั้งแต่รุ่นแรกอะพี่น้องแต่ขุดสระใหม่ๆตาเอาลงมาปล่อย สองพัน ตัวตอนนั้นเนาะปล่อยสุดแรกๆปล่อยปลาสุดแรกๆปลาออกเบิดบ่ได้อ้อมแยงคือตอนนี้เนาะพี่น้องก็คิดว่ามันบ่ยังหลงเหลืออยู่มันก็ยังหลงเหลืออยู่เด้แต่ตอนนี้ก็เอามาใส่ใหม่แล้วนี่ก็ปลาดุกปลาหลายปลาอยู่พี่น้องพอดีกินอยู่เอาพากันปลดออกปลดออกแล้วก็พากันคิดเมนูว่าสิเฮ็ดหยังกินเนาะตัวใหญ่นี่แท้ๆเพิ่นว่าสิลาบหรือสิก้อยหรือสิต้มหรือสิหยังเพิ่นก็คิดกันแล้วจังแม่นพากันมานถึกมื้อเห็นเนาะดีเนาะบ่ได้ไปซื้อกับข้าวตลาดมาสู่ยายจิกกินอันดินเดียวๆอยู่หั่นก็เป็นปลาจระเม็ดอะปล่อยลงหนองสระคือเก่าตัวนั้นตัวน้อยอยู่ผู้ยืนอยู่เสือลายสก๊อตนั่นแหละเป็นยายเพิ่นมาซอยเกี่ยวข้าวนะสำคัญเพิ่นอยากมาหาเที่ยวป่ากินข้าวป่าซื่อๆดอกหาปลากินตามสระตามหนองคือสิภูมิใจคักเนาะเกิดมายังบ่เคยตกปลาได้ตัวใหญ่ปานนี้จักเทื่อเพิ่นว่าแหเพิ่นก็ยังได้บ่ได้ผูกเผาเลยพี่น้องได้ปลาเซยจังซี่บ่ที่เขาเอิ้นว่าปลาตาบอดอะพี่น้องเอ้ยได้ขึ้นมาก็พากันถ่ายรูปแชะแชะแชะได้เพิ่นมาถ่ายรูปให้แหน่อ่ะแม่ถ่ายรูปให้แหน่อ่ะก็ถ่ายไปแล้วถ่ายให้แหน่หลายท่าละถ่ายไปหลายท่าครีเอเตอร์ก็หลายคนอยู่เด้ถ้าปลามันเว้าได้ก็มันสิบอกว่ามึงฟ้าวเอากูไปทำกินเถอะกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยแล้วมึงทำอะไรกันอยู่มึงจะถ่ายอะไรกันนักหนามันสิว่าจังซี่ล่ะเฮ็ดจั่งใดได้ล่ะในเมื่อมีแต่ครีเอเตอร์ใหญ่ๆหลายช่องนำจั่งซี้เขาก็อันนี้ล่ะเนาะนี่ก็คืออีกช่องหนึ่งเขาก็ฟ้อนก็รำกันไปก็รำก็ฟ้อนกันไปฟ้อนยาวๆไปเอ้าปลาหลุดมือเขาว่าจับจั่งใดให้ปลาหลุดมือแม่ใหญ่อันนี้ก็ได้เอาเอาเปลี่ยนหม้องแหน่เพิ่นว่าเปลี่ยนหม้องแหน่อ่ะหม้องนี้ได้ได้เพิ่นเพิ่นก็อ่าเพิ่นก็ถ่ายแล้วเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ร้องหมอลำไปนำพู้นเด้ยายเป็นเป็นครีเอเตอร์คือกันน่ะจ้ะช่องเพิ่นก็อยู่ลำเพยเสียงลำนะคะฝากติดตามได้เด้อจ้า
ปลาชุดใหม่ จ้ะ ที่สา เพิ่น ก็
ม่วนอยู่ได้สองเพิ่นมีแต่หมอลำขนาดปลามันก็เลยสิจมว่ากูเจ็บกูทรมานไปหมดแล้วมึงเอารีบกูไปทำทำเถาะจะทำอะไรกินมึงก็รีบเอากูไปทำเถาะมันสิว่าจังซี่ล่ะ
มาฮอดหม้องเถียงแม่มันก็เอาปลามาใส่ลูกมันเบิ่งแหน่ลูกมันก็ไห้ว่าซั้น ไห้ย้านปลา ปลามันตัวใหญ่โพด
เบิ่งปากมันแหน่สูอ้าปากพะวาบพะวาบอยู่ให้คนน้อยย้านจั่งใดเอาขึ้นมาแล้วก็พากันจัดแจงเตรียมขอดเกล็ดปลาแล้วพี่น้องนี่เกล็ดปลาปลาตัวใหญ่บ่เบิ่งเอาเด้อมือกับตัวปลาเห็นบ่เบิ่งมีดเบิ่งมือเบิ่งเอากับตัวปลามันใหญ่ขนาดไหนเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดนี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดต้มบ่ต้มส้มนี่ล่ะสู่ยายสู่ญาติพี่น้องกินหลายคนมากินนำกันมื้อนี้มาร่วมตุ้มนำกันญาติพี่น้องกันนี่ล่ะจ้ะมากินมานั่งกินนำกันตำบักหอกบักหุ่งต้มปลาปิ้งปลาแหน่นำกันกินได้หลายคนก็แซ่บก็ม่วนอีกฝั่งนี้ก็ดังไฟไว้แล้วจ้ะดังไว้ว่าสิปิ้งว่าสิเผานำนะสุดท้ายก็ได้ปิ้งปิ้งแค่นั้นแหละจ้ะปิ้งแล้วก็ต้มแค่นั้นแหละมื้อนี้ฝั่งนี้ก็เป๊กไปนำเป็นพ่อครัวไปนำแต่เป๊กนี่เลาบ่ค่อยเป๊กดอกจ้ะเพราะว่าเลาเป็นความดันส่วนมากสิเป๊กนี่เป็นเมียเป๊กมากกว่านะไปอีกหลายหยอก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 แต่ก็เป๊กอีหลีอยู่เดะน้ำก็กำลังฟดกำลังเดือดแล้วพี่น้องโอ้ยหอมห่วยๆได้กินอันปลาน้อยๆปลาที่ปิ้งไว้มันเป็นปลาสวายแหมย้านบ่ได้ตัวใหญ่ตอนแรกๆเนาะก็เลยเก็บไว้เอ้าก็เลยปิ้งกินเสยหั้นแหล้วก็แซ่บคือเก่าพี่น้องมามาบัดนี้แล้วได้เริ่มแล้วได้ตำบักหอกตำบักหุ่งเตรียมพร้อมกินแล้วได้บัดนี้อืมทางนี้ก็ตักตักไปแล้วถ้วยหนึ่งถ้วยที่สองฟดบบๆพู้นแหละหอมขนาดเสิร์ฟแล้วทางนี้ก็เสิร์ฟตำบักหอกบักหุ่งนี่ก็มีสองเจ้าได้ตำเจ้าละจานนี่ก็แซ่บคือเก่าเจ้าหนึ่งลูกเจ้าหนึ่งหลานหลานก็ตำแซ่บได้หลานผู้ชายน้อยน่ะมักตำบักหุ่งก็แซ่บคือเก่าแซ่บความเพิ่นทางนี้ก็มายายตาก็มาเบิดแล้วทางตะกอบก็มากินนำกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็มากินข้าวนำกันหลานๆญาติๆมีแต่พี่น้องญาติๆกันทั้งเบิดมากินนำกันน่ะจ้ะม่วนกุ๊บตาก็โทรหาตาลัดมานั่งกินข้าวนำกันว่าตาลัดกำลังสิเมือกินข้าวอยู่เรือนน่ะล่ะบัดนี้ก็เลยย้อนรถกลับมากินต้มปลานำกันเฮาก็ลืมชวนเนี่ยทางนี้ก็ได้ก็กินไปแล้วชุดหนึ่งก็เหลือตาลัดกับยายก็กินนำอีกชุดหนึ่งทางนี้ก็กินแล้วนะนั่งเบิ่งอะนะนี่ก็ยังมาบ่ครบเลยพี่น้องหลายพี่น้องหลายญาติหลายคักยังมาบ่ครบกันแค่นี้ก็เอาไว้มื้อหน้ามีโอกาสดีๆก็อยากมารวมกินนำกันกินข้าวปลาข้าวหยังนำกันจั่งซี้มีความสุขครับอบอุ่นแรงจ้า
บ่ แต่ก็มีแต่ ก็ว่า ยาย อันนี้